อย่าเพิ่งตัดสินใจใคร เพียงแค่มองเห็นมุมด้านเดียว สวัสดีค่ะ พบกับ podcast พัฒนาตนเองกับครูตุ๋ย วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการคบเพื่อน แล้วก็การตัดสินใจใครคนใดคนหนึ่ง วันนี้นะคะ การที่เราจะตัดสินใจใครสักคนหนึ่งว่าเขาเป็นคนแบบไหน มีนิสัยใจคอเป็นอย่างไร ใจจริงๆแล้วเขาเป็นคนอย่างไรนั้น เราอย่าเพิ่งตัดสินใจเพียงแค่เราเห็นแค่มุมเดียว ยกตัวอย่าง เหรียญนะคะ เรายังมีสองด้าน บางคนบอกว่าไม่ไม่ไม่ เหรียญน่ะมีสามด้านนะ ด้านไหน ด้านหัว ด้านก้อย แล้วก็ด้านตรงสันเหรียญ เอาก็ใช่อีกนั่นแหละ เห็นไหม ขนาดเหรียญ บางคนยังบอกว่ามีสามด้าน ฉะนั้น การที่เราได้คบใคร สักคนหนึ่ง หรือเรามีเพื่อนที่รู้จัก เราเห็นแค่การแต่งตัวของเขาภายนอก การพูดคุยเพียงแค่ชั่วครู่ แล้วสรุปเลยว่าเขาต้องเป็นแบบหนึ่ง แบบสอง แบบสาม อย่างเดียว อาจจะทำให้เรานั้นเสียโอกาสไปก็ได้ เพราะบางคนนั้นการแต่งตัวของเขา ลึกๆแล้วข้างในของเขาอาจจะไม่เหมือนกับการแต่งตัวที่เขาเป็นก็ได้ เรายังมองดูสิคะ เราจะเห็นว่าคนที่สักทั้งตัวเนี่ย จะต้องเป็นโจรหรือมีนิสัยก้าวร้าว แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่ง เราศึกษาเขา เราพูดคุยกับเขาไปเรื่อยๆ จะรู้สึกว่าบางคนนั้นก็มีความอบอุ่นในใจ เป็นคนที่มีเหตุมีผล แต่เขาเป็นคนรักศิลปะ จึงสรุปได้ว่า เรานั้นอย่าเพิ่งตัดสินใจใคร เพียงแค่มองเห็นมุมด้านเดียวที่เราเห็น เราต้องให้โอกาสแก่ตัวเรา และคนที่เราคบหาด้วย มิฉะนั้นแล้วเนี่ยจะตัดโอกาสกับตัวเอง อยากจะเล่าเรื่องหนึ่งค่ะ จากประสบการณ์ของครูตุ๋ยเอง ครูตุ๋ยเป็นคนหนึ่งที่อดีตเคยเป็นพยาบาล แล้วเป็นที่ปรึกษาในผู้ป่วยติดยาเสพติด ซึ่งผู้ป่วยที่ครูตุ๋ยบำบัดนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่จากบ้านใหญ่ก็คือบ้านใหญ่ เอ่อ เขาเรียกว่าบ้านใหญ่อยู่ที่กรุงเทพอะค่ะ เอ่อ พวกนี้จะมีคดีติดตัวยาเสพติดเนี่ยที่ใหญ่มาก เป็นผู้ค้า แล้วก็เข้ามาบำบัดตามค่ายทหาร คุณเชื่อไหมคะว่า ครั้งแรกที่ครูตุ๋ยเจอเขาในค่ายบำบัดตกใจ เพราะอะไรคะ เขาสักทั้งตัวเลยค่ะ เหลือแค่ลูกกระตากับรูหูกับปากเนี่ยที่เขาไม่สัก ทีแรกเราคิดว่า โอ้ย ไอ้พวกนี้นี่สุดๆแน่นอน แต่หลังจากที่ตุ๋ยครูตุ๋ยเข้าไปบำบัดเขา แล้วก็ทำความรู้จักพูดคุยกับเขา ทำให้เรามองเห็นว่า กลุ่มผู้ติดยาเสพติดนั้น เขาก็มีโลกที่ใสสะอาด แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากเป็น แต่สิ่งแวดล้อมที่เขาเป็นอยู่ ทำให้เขาต้องกลายเป็น แล้วข้างในจิตใจของเขาเนี่ยเป็นคนที่ละเอียดอ่อนมาก ทำให้ครูตุ๋ยมองว่า วันนี้ เราไม่สามารถตัดสินใจ คนแค่ภายนอกที่เราเห็นมุมเดียวของเขา เราต้องใช้เวลาในการศึกษาซึ่งกันและกัน ให้เวลาซึ่งกันและกัน แล้วเราจะมีโอกาสได้เพื่อนที่ดีมาอีกหนึ่งคน วันนี้เรา มีคนที่รัก มีมิตรภาพที่ดี ดีกว่ามีคนเกลียด มีคนเกลียดหนึ่งคน ก็เหมือนมีคนเกลียดทั้งประเทศ วันนี้เราให้โอกาสกันและกัน แล้วก็อย่าตัดสิน อย่าเพิ่งตัดสินใจใคร เพียงแค่มองเห็นมุมด้านเดียวของเขา แล้วคุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดี เขาต้องการแบบไหน เราก็มอบแบบนั้น แน่นอนค่ะ คุณจะมีเพื่อนฝูง แล้วกัลยาณมิตรที่ดีที่อยู่แวดล้อมไปด้วยความอบอุ่น ความจริงใจ บอสแคส พัฒนาตนเองกับครูตุ๋ยวันนี้ แล้วพบกันในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ